นางสาวญาดา มาน้อย หกเจ็ดสิบสอง เลขที่ ยี่สิบเอ็ด บทอาขยาน อยู่เพื่ออะไร ฉันอยู่เพื่อบุคคลที่ฉันรัก ซึ่งใจซื่อถือสัตย์สุจริต และรักฉันมั่นหมานปานชีวิต ในความผิดความหลงปลงอภัย ฉันอยู่เพื่อหน้าที่ที่พลันผูก เพื่อฝังปลูกความหวังพลังไข เป็นท่อธารรักทนล้นพ้นไป หล่อดวงใจแรงรื่น <coughs> ให้ชื่นบาน ฉันอยู่เพื่อค้นคว้าหาสัจจะ <coughs> กลางโมหะอาเกียนเบียนประหาร เพื่อสื่อแสงแจ้งสว่างพร่างตระการ กลางวิญญาณมืดมิดอวิชชา ฉันอยู่เพื่อดวงใจที่ไร้ญาติ ที่แรนแค้นแค้นขาดวาสนา เพื่อรอยยิ้มพริมยนต์ปนน้ำตา บนดวงหน้าโศกช้ำระกำกรม ฉันอยู่เพื่อเยื่อใยใจมนุษย์ บริสุทธิ์สอดผสานงานผสม เป็นเกลียวมั่นขันแกร่งแรงกลืนกลม พายุร้ายสายลมมิอาจรอน ฉันอยู่เพื่อความฝันอันเพลิดเพลิน เมื่อโรคแผ้วหลุดพ้นคนหลอกลอน เมื่ออามิตรฤทธิ์แรงแท่งทองปอน มิอาจคลอนใจคนให้หม่นมัว ฉันอยู่เพื่อยุคทองของคนยาก ที่เขาถากทรกรรมซ้ำปั่นหวง เพื่อถูกที่เขาถมจมทั้งตัว เพื่อความกลัวกลับกล้าบันอาธรรม เพื่อโลกใหม่ใสสะอาดพิลาดเลือง เมื่อคนเอื้อไมตรี อวยไม่ควยคำ เพื่อแสงรักส่องรุ่งพุ่งเป็นลำ สว่างนำน้องพี่มีชัยเอ่ย